ฮัลโหลสวัสดี ก็ตอนนี้เรามาถึงกรุงเทพแล้วเรียบร้อยจะใช้เวลาระยะเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีก สิบนาที <laughs> แต่ว่ากำหนดการถึงเร็วก็คือประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้อะไรอย่างนี้ก็เรามาลงที่สุวรรณภูมิ เรามาทำอะไร ไม่บอกยังไม่บอก เดี๋ยวรอแขกพิเศษของเรามารับเราอยู่ตื่นเต้นมากเลย แต่ว่าลงสุวรรณภูมิทีไรก็คือแบบบัตรเกตตลอดไม่เคยได้เดินงวงช้างเลย
A few moments later.
และแขกรับเชิญของเราที่มารับเราตะเด้
กำลังจะตายแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ท่านเหรอถ่ายถ่ายในถ่ายในถ่ายในถ่ายของถ่าย
ก็ตอนนี้เราจะมาที่ร้าน
ที่ บ้าเฟย
ของ Work Everywhere นะคะ
ร้านอะไรอ่ะ
โคเค
โอเคชี
โคเคชิ
โคให้ทำเสียงแบบโคอะโค
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกินก่อนเนาะ และตอนนี้เราก็รอหมูเรามาแต่ว่าตรงนี้ลงผักไปแล้วเรียบร้อย นี่มันสุกี้หม้อรวมชัดๆ
A few inches later.
โอ้และตอนนี้เราก็มาถึง ห้องของเจ้าหญิงแห่งไอทีแล้วเรียบร้อยหลังจากที่เรานั้นได้กินบุฟเฟ่กันแล้วก็อิ่มมากหมดไปแค่คนละสองร้อยห้าสิบแปดบาทแค่นั้นเองแต่คุ้มมากๆแต่ว่าไม่ทันได้ถ่ายเพราะหิวกันเกินไปแล้วก็อิ่มท้องแตกมากตอนนี้ และตอนนี้เจ้าหญิงไอทีก็อยู่ตรงนี้แล้วซึ่ง ทรงป่วยทรงไม่สบายแล้วก็ เราจะมารีวิวห้องของนางกัน นะ มีความแบบไม่ใช่เจ้าหญิงอะแต่เป็นแบบเจ้าชายไอที โอเคนะ
สอง หนึ่ง ขณะนี้เราได้ถึงท่าอากาศยานบินสุวรรณภูมิ Welcome to สุวรรณภูมิ Airport. We are landing now three point twenty-two three point twenty-two. The temperature now is uh, thirty degrees Celsius thirty degrees.
นี้เราก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วเรียบร้อย โดยมีโชเฟอร์สุดใจดีของเรา ก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินแล้วตอนนี้เราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหลเรากำลังจะเดินทางแล้วนะคะเรากำลังจะเดินทางแล้วนะ
ว้าวอากาศค่อนข้างร้อนนะ ถ้าเทียบถึงตอนนี้คืออากาศร้อนมาก